ที่จังหวัดตรังครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดผ่านทำให้บรรยากาศที่บริเวณหาดปากเมงนะครับได้รับผลกระทบจากสภาวะคลื่นลมแรงจึงได้ออกประกาศเตือนพี่น้องประชาชนให้ระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในขณะนี้แล้วครับ โดยในวันนี้นะครับที่จังหวัดตรังครับยังคงประสบปัญหาคลื่นลมแรงอย่างต่อเนื่องครับคุณผู้ชมซึ่งได้รับอิทธิพลลมจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดผ่านอยู่ในขณะนี้ส่งผลให้คลื่นลมในทะเลอันดามันยังคงมีกำลังแรงอย่างต่อเนื่องโดยคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรนะครับส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองทะเลมีคลื่นสูงสองเมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังส่วนเรือประมงพื้นบ้านขนาดเล็กให้เพิ่มความระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นด้วยเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นครับ
ในขณะที่บริเวณชายหาดปากเมงอำเภอสิเกาค่ะ ซึ่งที่นี่ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดตรัง ก็พบว่าคลื่นกระทบชายฝั่งอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งร้านค้าร้านอาหารได้รับผลกระทบจากคลื่น แต่การท่องเที่ยวการการท่องเที่ยวบริเวณชายหาดปากเมงก็ยังสามารถเที่ยวได้ค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนี้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางกันเข้ามาไม่มากเท่าที่ควรนะคะ ก็เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนนี่แหละค่ะอย่างไรก็ตามนายทรงกลดวงสว่างวงนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้ประกาศเตือนให้กับประชาชนและชาวเรือระมัดระวังในการเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและคลื่นลมในทะเลมีกำลังแรงในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ สิงหาคมนี้ในขณะที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรังได้มีการเตรียมความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือประชาชนหากได้รับความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ตนอาศัยอยู่ได้ทันทีนะคะ